ไปกันเลย ทบทวนกันเลย เศษส่วน เศษส่วนมีอะไรบ้าง เศษส่วนก็คือความหมายของเศษส่วนคือการแบ่งของชิ้นหนึ่งออกเป็นกลุ่ม เป็นจำนวนเท่าๆกันแล้วนำ บางส่วนหรือทั้งหมดนะคะ
ดูอะไร
อืมค่ะ
มันดูอยู่นะ นี่นะ
ค่ะตัวข้างบนเราเรียกว่าตัวเศษ ตัวข้างล่างเราเรียกว่า
มันดูอยู่นะเดี๋ยวแตก
ส่วน
ตัว
เลยนะ
ส่วนนั่นเองนะเด็กๆนะ
ก็ใช่แล้วนี่
ชนิดของเศษส่วนมีทั้งหมดด้วยกัน3ชนิดเลยนะคะ มีเศษส่วนแท้เศษเกิน
ไม่
แล้วก็จำนวนค่ะนะคะ เศษส่วนแท้หมายถึงอะไร เศษส่วนแท้หมายถึงว่าตัวเศษมีค่าน้อยกว่าตัวส่วน
ค่ะ
นะคะ ใช่ เศษเกินล่ะ เศษเกินล่ะ มีความหมายว่าอะไรคะ
เราก็จะเหลือคนเดียวแล้ว จะเหลือไม่รู้ว่าตอนนั้น
ตัวเอก
เราเล่นอยู่กับเพื่อน
ปอเดส
เศษเกินหมายความว่าอะไรคะ
เดสครูแกนว่าปอเดสปิดเสียง
ดี เพื่อนตรง นั่นตรงนี้มันก็หายเลย
เสียงปอเดส เสียง
ของจริงนะไม่ได้โม้ด้วย
เสียง
เด็กๆปิดเสียงก่อน เดี๋ยวคุณแอนสอนก่อน เดี๋ยวคุณแอนให้เปิด แล้วเด็กๆก็เปิดนะ ปิดเสียงก่อน ก็ได้ปิดเสียงก่อนลูก ปิดเสียงพูดตัวเองอ่ะ
เน็ตกูแล้วเน็ตเรา
โอเค เยี่ยมมากนะคะ จะได้ยินแต่เสียงครูแนนเนาะ เอาใหม่นะคะ ชนิดของเศษส่วนมีด้วยกันทั้งหมดอยู่3ชนิดนะคะ มี1เลย เศษส่วนแท้ 2 เศษเกิน แล้วก็จำนวนคะนะคะ เศษส่วนแท้หมายความว่าตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วน ยกตัวอย่างเช่น เศษ1ส่วน2 เศษ3ส่วน5 เศษ7ส่วน12นะคะ ต่อไปค่ะ เศษเกิน เศษเกินก็คือตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วนนะคะ ตัวเศษมีค่ามากกว่าตัวส่วนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เศษ3ส่วน2 เศษ5ส่วน4 เศษ4ส่วน2 เศษ5ส่วน4นะคะ ต่อไปจำนวนคละนะคะจำนวนคละจะประกอบด้วยจำนวนเต็มและเศษส่วนนะคะจำนวนเต็มก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ และเศษส่วนที่ว่านี่ประกอบด้วยเศษส่วน
เน็ต
เศษส่วน
เน็ตกูคือเน็ตเราเนี่ย
มาดูเฉลยการบ้านดีกว่า การบ้านนะคะครูแนนให้การบ้านข้อ2ใหญ่ใช่ไหมคะเด็กๆ ข้อ2ใหญ่แบบฝึกหัด 1.1 นะคะ ข้อ2ใหญ่เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนคะหรือเศษเกินในกล่องสี่เหลี่ยม ข้อแรกเป็นจำนวนคะหรือเศษเกินคะเด็กๆ 11ส่วน4เป็นเศษเกินหรือจำนวนคะคะ
เศษเกินครับ
เศษเกินเราต้องทำไปเอา เศษเกินต้องทำเป็นจำนวนคะเอาไปทำไงคะ
เดี๋ยวไอ้มาก่อน
ทำยังไงเอ่ยเศษเกินเป็นจำนวนคะทำยังไงเอ่ย
โอ้แล้วใช่ไหม
เศษเกินเป็นจำนวนค้าให้เอาไปหารนะคะ11ตั้ง หารด้วย4นะคะ4อะไรได้11เด็กๆพิมพ์แชทได้นะ
ที่วันมันใจก็จะมีคน
พิมพ์แชทได้นะ
สี่
สอง
ใจเป็น
4 2ได้เท่าไหร่คะ
แม่เบา แปดครับ
8เอาไปทำรายการลบกันนะคะ11ลบ8เหลือ
สาม
ขอ
3
สอง
4หาร3ต่อได้ไหม
ว่า
แม่
แก้ม
ได้ไหมคะ
อะไรมัน
ไม่ได้แล้วนะคะวงกลม ขีดเส้นใต้ กากบาทนะคะเอาวงกลมไว้ด้าน หน้า ขีดเส้นใต้ส่วนด้วยกาก
แปด
บาทนะคะต่อไปข้อ2ข้อ2เป็นเรื่องอะไรคะเศษเกินหรือจำนวนคะ ข้อ2เป็นเศษเกินหรือจำนวนค้าคะ
เศษเกินครับ เศษเกินครับ
เศษเกินเศษเกินต้องทำเป็นจำนวนค้าใช่ไหมคะเอาไปทำไม
เอาไปหา
เอาไปหารนะคะ23หารด้วย5 5อะไรได้23คะ
ห้า
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ห้าสี่
แล้วหนูทำอะไร
5 4 ได้
แล้วก็กดปืนรัวๆเลยแต่มันจะเป็นเนี้ย
20เอาไปลบกันนะคะเหลือ
อุ้ยน่าจะบอกเลยยิงนัดเดียว
เท่าไหร่เอ่ย
ไป
เหลือ
เหลือ3ถูกต้องค่ะวงกลม ขีดเส้นใต้ ส่วนด้วย
ต่อ
กากบาทวงกลมไว้ด้านหน้านะคะขีดเส้นใต้ ส่วนด้วยกาก
บาท
บาท ต่อไปข้อ3ข้อ3ก็ยังเป็นอะไรอยู่
เศษเกินครับ
เศษเกินต้องทำเป็นอะไรคะจำนวนคะเอาไปทำไมต่อเอาไปหารใช่ไหมคะ
เอาไปหา
39หารด้วย7ดูซิแม่7
เจ็ด
7อะไรได้39
เจ็ดห้าสาม
7 5 35เอาไปทำอะไรกัน
ไม่
ไปเล่น
ลบกันเหลือ
กัน
กับอะไร
4 นะคะ
ไปเล่นน้ำประทัดก็ได้ไหน ไหนอะชื่อ
วงกลม
กลม
ฮะ
ขีดเส้นใต้ กาก
โน่นไปเล่นน้ำประทัดไปเล่นน้ำประทัดนั่น
บาท วงกลมอยู่ด้านหน้า
ไปเล่นน้ำประทัด
ขีดเส้นใต้ ส่วนด้วยกากบาท เดี๋ยวสักครู่นะ ทันไหมคะเด็กๆทันไหมคุณแนนไปไวไปไหม
ครับ
ทันนะ
ค่ะ
ไปต่อค่ะ ต่อไปข้อ 4เป็นอะไรคะ
เป็นจำนวน
เป็นจำนวนค้าต้องทำเป็นอะไร
ทำเป็นปีกผีเสื้อครับ
ทำเป็นเศษเกินใช่ไหมคะ ทำเป็นรูปอะไร
อ๋อ ทำรูปปีกผีเสื้อ
ผีเสื้อใช่ไหม ผีเสื้อไปทำอะไรก่อน เอาไปคูณ
เอา
แล้วก็เอาไป
ไปบวกครับ
บวกนะคะ ต่อไปคือเอา8คูณ3ได้
8คูณ3 8 3 24ครับ
24แล้วไปทำไงต่อกับ5
ไปบวกกับ
บวก5ครับ
24บวก5เป็น
29ครับเอ้ย29
29ส่วนด้วย
ส่วน
ส่วนด้วย8ครับ
เก่งมาก ส่วนด้วยตัวเดิมนะคะ ต่อไปข้อ5ก็ยังเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ ต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกิน ทำเป็นรูป ผี
ปีกผีเสื้อ
เสื้อ ปีกผีเสื้อเอาไปคูณนะคะ แล้วก็เอาไป
บวกครับ
9คูณ2ได้
เก้า
18ครับ
18 18บวก6เป็น
24ครับ
24ส่วนด้วย
ส่วนด้วย9
ครับถูกต้อง
ครับ
ต่อไปข้อ6ก็ยังเป็นจำนวนคละอยู่ ต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินใช่ไหมคะ ทำเป็นรูปผีเสื้อ เอาไปคูณ แล้วก็เอาไป บวกนะคะ 10คูณ10เป็น
100ครับ
100 100บวกกับ1เป็น
1
101
101ส่วนด้วย
10ครับ
10ใครถูกหมดบ้าง ใครถูกหมดบ้าง กอเดสถูกหมดไหมคะ
ถูก
ไม่หมดครับ
ผิดกี่ข้อเอ่ย
ผิด ประมาณสองข้อสามสองสาม สองสามข้อครู
พอคุณแอนเฉลยแล้วเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจครับ
ครับ
เข้าใจ พิชพัฒน์ถูกหมดใช่ไหม โยเกิร์ตถูกหมดใช่ไหมคะ
หมดค่ะ
วีรวรรณถูกหมดไหมคะ
ก็
วีรวรรณเงียบไปเลยนะคะ ต่อไปไปดูแบบฝึกหัดต่อไปสิ อันนี้เป็นเฉลยนะคะ ต่อไปการทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะครูแนะให้ทำข้อ1ถึงข้ออะไรคะ
สี่ครับ
ข้อ4มาดูข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกเลย12ส่วน48เดี๋ยวทบทวนคำว่าเศษส่วนอย่างต่ำก่อนเศษส่วนอย่างต่ำหมายความว่าหารออกเรื่อยๆทั้งตัวเศษและตัวส่วนหารจนให้ได้ต่ำที่สุดจนไม่มีอะไรหารมาได้เลยนอกจาก1นะคะดูซิข้อ1เอาอะไรหารออกเอ่ย
เอา12
ต้องเอา12หารออกทั้งตัวเศษและตัว
ส่วน
ส่วนนะคะ12หาร12เท่ากับเท่าไหร่
เหลือหนึ่ง
เหลือ1นะคะ หรือ12อะไรได้12นั่นเองนะคะต่อไป48หาร12หรือ12อะไรได้48
สี่
4ต่ำหรือยังคะ
ต่ำ
ต่ำแล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเด็กๆตอบเป็นเลขไทยนะคะเศษ1ส่วน4นะคะเศษ1ส่วน4นะคะต่อไปข้อ 2ครับ
คุณแนนครับ ผมเขียนตอบเป็นเลขอาราบิกไปแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรค่ะถ้าเขียนตอบเป็นเลขอะไรเลขอาราบิกงั้นไม่เป็นไรนะคะต่อไปข้อ2 14ส่วน35แม่อะไรเอ่ยที่หารทั้ง14และ35ได้ลงตัว
แม่เจ็ด
แม่7เก่งมากนะคะแม่7นะคะ ต่อไป14หาร7หรือ7อะไรได้14
เจ็ดสอง
7อะไรได้14
เจ็ดสองครับ
7อะไรคะ 7
เจ็ด
2นะคะต่อไป35หาร7หรือ7อะไรได้35คะ
เจ็ดห้า
7อะไรคะ
เจ็ดห้าครับ
7 5 35นะคะเด็กๆดูซิมีอะไรที่สามารถหาร7กับ5ได้อีกบ้าง
อืม
มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรเลย ตอบ เศษ
สอง
2 ส่วน
สี่ ห้า
5นะคะต่อไปค่ะ70ส่วน20ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำซิเอาแม่อะไรหารออกเอ่ยอะไรที่ หาร70และ20ได้ลงตัวแม่อะไรคะ
แม่สิบครับ
แม่10เก่งมากเลยคนอื่นตอบด้วยก็ได้นะ แม่10นะคะ70หาร10ได้
เจ็ดครับ
7 20หาร10ได้
สองครับ
2ถูกต้องนะคะต่ำหรือยัง
ต่ำแล้ว
ต่ำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษ7ส่วน2นะคะ
สอง
ต่อไปข้อ4ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ60ส่วน108นะคะ60ส่วน108หารออกทั้งเศษและส่วนแม่อะไรเอ่ยที่สามารถหาร ทั้ง60และ108ได้ลงตัวคะ แม่อะไรเอ่ย แม่อะไรเอ่ย ค่อยๆหารออกทีละหน่อยก็ได้
แม่12ครับ
แม่12นะคะแม่12ถูกต้องค่ะ60หาร12ได้
60
หรือ 12อะไรได้60
ครับ สอง
12 5 60ต่อไป108หาร12หรือ12อะไรได้108 12 อะไร
12 9ครับ
12อะไรนะ
12 9ครับ
12 9 108นะคะอ่ะมีอะไรบ้างที่สามารถหาร5และ9ได้ลงตัวต้องเป็นเลขเดียวกันด้วยนะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วก็ตอบเลยนะคะตอบเลยตอบเศษ5
ส่วนเก้า
ส่วน9ใครถูกหมดบ้าง
ผมครับ
พิชาพัฒน์1แล้วโยเกิร์ตถูกหมดไหมคะ
ส่วนค่ะ
ก็ได้ถูกหมดไหม
ไม่หมดครับ
ไม่หมดนะคะ พอดูเฉลยแบบนี้แล้วสามารถทำได้ไหม
ทำได้ครับ
เด็กๆจดลงในสมุดนะคะครูแนนจะให้ทำลงในสมุดนะคะเพื่อว่า จะได้ทบทวนตัวเองนะ ให้ทั้งหมด5ข้อค่ะการบ้านคณิตศาสตร์5ข้อ
ค่ะ
ทำยังไงเหรอครับทำยังไงเหรอครับ
ดูนะคะ ทำลงในสมุดทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ
เขียนวันที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขียนวันที่ด้วยให้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะข้อแรกเลยนะคะข้อแรกเลย
เออ
เศษ13ส่วน26นะคะ ข้อ2
คุณแนนคะแป๊บนึงค่ะข้อหนึ่งอะไรนะคะ
เศษ13ส่วน26ค่ะ นี่ข้างๆนี่เลยที่คุณแอนเขียนข้างๆนี้ ต่อไปข้อ2เศษ14ส่วน42ต่อไปค่ะข้อ3เศษ48ส่วน66ต่อไปข้อ4เศษ อะไรดีนะ เศษ15ส่วน10และสุดท้ายเศษ25ส่วน25ทั้งหมด5ข้อนะคะเน้นย้ำซ้ำเติมทบทวนนะคะให้เด็กๆทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ อย่าง ต่ำ ให้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะทั้งหมด5ข้อให้ทำลงในสมุดนะคะ เดี๋ยววันจันทร์นะเรามีนัดกันอีกวันหนึ่งเราจะมาเฉลย แบบ5ข้อนี้นะคะแล้วก็เรียนแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ